สวัสดีค่ะแฟนเพจวุฒิสภาและเพจ Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย รายการคนไทยหัวใจประชาธิปไตยวันนี้ค่ะ เราจะไปพูดคุยกับทางด้านของคุณกัมพล ถิ่นทะเลนะคะ ซึ่งเป็นประธานชุมชนวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวนะคะ ที่อ่าวนุ่นอยู่ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็ได้รับรางวัลนะคะ ในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนดีเด่น ในรางวัลรองชนะเลิศด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณกัมพลคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้แนะนำก่อนว่าที่อ่าวนุ่นอำเภอละงูเนี่ย พื้นที่ที่เราอยู่อาศัยค่ะ สภาพพื้นที่เนี่ยติดชายทะเลหรือว่าทำการเกษตรหรือติดภูเขายังไงคะ สภาพพื้นที่เป็นยังไงเอ่ย
คือ ผมอยู่ที่หมู่ที่สี่บ้านตะลุใสครับตำบลปากน้ำอืม
อืม
อำเภอละงูแล้วก็จังหวัดสตูลอ่าพื้นที่ของตำบลปากน้ำอ่ะมีเจ็ดหมู่บ้านนะครับทุกหมู่บ้านติดทะเลกับและก็คลองครับ
ค่ะ อ๋อ อ่าฮะ อืม ค่ะ
ครับ
ติดทะเลกับคลองค่ะ
อ่า ใช่ครับผมคือประชากรส่วนใหญ่
อืม
เกือบเกือบจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทำประมงควบคู่ไปกับท่องเที่ยวอะครับอืมมีท่องเที่ยวโดยชุมชนแล้วก็ท่องเที่ยวกระแสหลักอะครับแล้วก็มีเกษตรบางส่วนครับอย่างเช่นอ่าสวนยางสวนปาล์มอะไรแบบนี้ครับ
อืม อ๋อค่ะ อืม ค่ะอย่างในในหมู่บ้านเราเนี่ยชื่อหมู่บ้านอะไรนะคะย้ำอีกทีหนึ่ง
หมู่บ้านตะลุใสครับ
อ๋อปะลุเสนะคะ
ตะตะลุใสตะลุใสครับ
ตะลุใสอ๋อตะลุใส
ครับหมู่
อ่า
ครับหมู่ที่สี่ครับ
หมู่สี่แล้วที่หมู่บ้านเนี่ยมีกี่ชุมชนมีมีครอบครัวจำนวนเท่าไหร่คะประชากร
ครับผม อ่า เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกว่าครับ
โอ้ เจ็ดร้อยกว่า
ประมาณเจ็ดร้อยกว่าครับครอบครัวครับผม
ค่ะ อ่า และที่มาเป็นสมาชิกของวิสาหกิจชุมชนเราค่ะ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย เล่าถึงการเริ่มต้นเนี่ยค่ะ มันเกิดจาก อ่า อะไร ใครเป็นคนชักชวน แล้วก็เริ่มเมื่อปีไหนยังไงคะ
คือจริงๆแล้วอ่ะเมื่อ เมื่อปี เมื่อปีห้าแปดห้าเก้าครับคือทางตำบลปากน้ำก็เริ่ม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 คิดเรื่องเรื่องการท่องเที่ยวควบคู่กับการทำประมงอะครับเพราะว่าเอ่อจริงๆแล้วพื้นพื้นที่เดิมของตำบลปากน้ำอ่ะพี่น้องในหมู่บ้านอ่ะจะทำการประมงพื้นบ้านเป็นหลัก
อืม อืม อืม
อ่า
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะ
มันจะมีบางช่วงที่เป็นช่วงช่วงหน้าแล้งหน้าแล้งหมายถึงว่าช่วงลมตะวันออกสัตว์น้ำมันจะไม่ค่อยดีอ่า
อืม อาค่ะ
พี่น้องชาวประมงก็เลย อ่าจับอะไรจะไม่รายได้มันมันลดลงอะครับมันน้อยลงก็เลยมามาคิดเรื่องการท่องเที่ยวโดยมองหาพื้นที่ที่เป็นจุดขายของตำบลปากน้ำอะครับ
อืม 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 ค่ะ
อ่าซึ่งก็ช่วงนั้นก็ เป็นปราสาทหินพันยอดอะไรแบบนี้ครับเริ่มเริ่ม เริ่มคนรู้จักขึ้นมาแล้วก็
อะฮะ
เกาะลิดีเกาะบุหลนอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่าก็เลยเกิดเป็นท่องเที่ยวโดยชุมชนอ่าวปากบาราหมายถึงเป็นภาพรวมของตำบลก่อนนะครับ
อื ม อา ค่ะ
แล้วก็เมื่อมาถึงปีปีหกศูนย์ก็ทางทางบ้านตะลุใสก็จดเป็นวิสาหกิจรวมกลุ่มกันจดเป็นวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ อืม
อ่าอ่าวนุ่นครับ
อ๋อ
อ่าร่วมกับพี่น้องเครือข่ายอีกหลายๆหมู่บ้านนะครับที่เขาก็จดทะเบียนรวมทั้งหมดก็ช่วงแรกก็ประมาณสิบสี่วิสาหกิจในตำบลปากน้ำแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่มเป็นรู้สึกว่าเป็นสิบห้าหรือสิบหกวิสาหกิจครับที่เป็นเครือข่ายของพวกเราในตำบลปากน้ำครับ
อืม อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ก็คือแบบทำทั้งตำบลเลยว่าอย่างงั้นนะคะ
ใช่ครับใช่ใช่ทุกหมู่บ้านนะครับทุกหมู่บ้านครับบางหมู่บ้านก็มีสองวิสาหกิจสามวิสาหกิจก็ก็แล้วแต่อย่างเช่นปากบาราก็มีหลายวิสาหกิจหน่อยแต่ว่าส่วนทางหมู่ที่สี่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
บ้านตะลุใสมีมีสองวิสาหกิจครับ
อืม ค่ะ แล้วเราในส่วนของหมู่บ้านตาลุไสเนี่ยค่ะ เราพาไปเที่ยวชุมชนเนี่ย มันมีกิจกรรมอะไรบ้างคะที่เราพาไป
คือ ถ้า เริ่มจากกิจกรรมหลักก็คือลงลงลงทะเลก่อนครับเที่ยวปราสาทหินพันยอดหรือว่าเที่ยวไปดำน้ำดูปะการังหรือว่า
อืม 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 อืม
ท่องเที่ยววิถีประมงหมายถึงว่าออกไปออกไปแล้วไปดูพี่น้องทำการประมงหรือว่าไปตกปลาที่สังกอซึ่งเป็นเป็นเป็นพื้นที่ที่ทางคนในชุมชนได้ทำไว้เป็นเขตอนุรักษ์สัตว์น้ำวัยอ่อนอะไรแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็ ก็กิจกรรมของพวกเราอ่ะอยู่ที่ลูกค้าด้วยว่าลูกค้าเออต้องการแบบไหนอะไรแบบนี้ครับ
อืม
แล้วก็พอขึ้นฝั่งก็มีไปดูที่กลุ่มแปรรูปต่างๆอย่างเช่นกลุ่มแม่บ้านที่เขาทำขนมทำอ่า
ค่ะ อืม
ถักเย็บอะไรแบบนี้หรือครับหรือว่ากลุ่มแปรรูปสัตว์น้ำที่ต่อยอดผลผลิตของพี่น้องประมงพื้นบ้านนะครับ
อืม อืมค่ะเวลาเราพาไปเนี่ยเราพาไปเฉพาะหมู่บ้านเราหรือว่าไปแบบข้างๆเคียงด้วยหมู่บ้านอื่นด้วยอย่างเครือข่ายที่บอกว่ามีสิบสี่วิสาหกิจเลยอะค่ะ หรือ
ส่วนมากก็ก็ถ้าลูกค้าวันเดียวลูกค้าวันเดียวเวลาสั้นๆก็เฉพาะในพื้นที่ในในในหมู่บ้านหรือว่าหมู่บ้านข้างเคียงอะครับแต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าที่ที่เขามาค้างแล้วก็มีทริปยาวๆก็จะพาไปในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างอย่างเช่นอ่าตำบลละงูก็มีผ้ามัดย้อมอะไรแบบนี้ครับ
อืม อ๋อ ค่ะ อ๋อ อืม อืมค่ะ
อืม
ค่ะอย่างกลับมาถึงเรื่องของการแบบเริ่มต้นทำวิสาหกิจชุมชนก่อนนะคะในการเริ่มต้นแรกๆเลยเนี่ยมันยากไหมคะกว่าจะรวมคนมาแล้วก็รวมกลุ่มกันมาทำกิจกรรมเนี่ยมันต้องมีกระบวนการเริ่มยังไงในการทำงานนะคะ
คือมันเริ่มที่ที่หลักคิดก่อนนะครับคือการการการพูดคุยแล้วก็การ
อืม
ทางจริงๆแล้วอ่ะทาง วิสาหกิจชุมชนอ่าวนุ่นเราจะเน้นเราจะเน้นเรื่องเรื่องพี่น้องที่เป็นทีมอนุรักษ์ก่อนเป็นทีมอนุรักษ์หมายถึงว่า
อืม อ๋อ ค่ะ
เราทำประมงแล้วก็ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า
ค่ะ
ฟื้นฟูทดแทนอะไรแบบนี้ครับเริ่มจากกลุ่มกลุ่มกลุ่มนี้ก่อนซึ่งทาง
อืม
ทางตำบลปากน้ำ ของเราอะมีสมาคมอยู่ก่อนแล้วคือสมาคมชาวประมงพื้นบ้านตำบลปากน้ำซึ่งสมาชิกของพวกเรานี่แหละที่ร่วมกันทำงานอนุรักษ์แล้วก็
ค่ะ อ๋อ
ย่อยมาจดเป็นอ่าวิสาหกิจท่องเที่ยวโดยชุมชนซึ่ง สมาชิกของกลุ่มท่องเที่ยวก็คือสมาชิกของสมาคม
กลุ่มอนุรักษ์อืม
อ่าใช่ครับที่
ค่ะ
เรา
ทำงานมาก่อนแล้ว
หันมาทำใช่ครับหันมาทำท่องเที่ยวโดยชุมชนเป็นเป็นมันเหมือนกับอาชีพเสริมตอนแรกมันเหมือนอาชีพเสริมเพื่อช่วยลดการจับสัตว์น้ำบางช่วง
ค่ะ อืม
ที่เป็นฤดูท่องเที่ยวจะเป็นหน้าแล้งเป็นฤดูปลาวางไข่อะไรแบบนี้ครับ คือจุดแรกคิดมันก็คิดแบบนี้ก่อน
อืม
อ่าแล้วก็ อ่า
แล้วมันมาเริ่มพัฒนามันเป็นมาจากกลุ่มในปีหกสิบแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราทำเรื่องงานอนุรักษ์มาก่อนใช่ไหมคะ
มันก็ เราทำมาก่อนครับเราทำมาก่อนแต่ว่าเมื่อปีหกสิบก็เริ่มมาจด
อ๋อ อ่า
ทะเบียนเป็นวิสาหกิจท่องเที่ยวโดยชุมชนอ่าวนุ่นครับ
เป็นรูปเป็นร่างอืม ค่ะ
อ่า
ตอนเริ่มแรกเนี่ยที่เราทำเรื่องการอนุรักษ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากคนในชุมชนตอนนั้นมันมีปัญหาอะไรเหรอคะถึงมารวมกลุ่มกันทำการอนุรักษ์อย่างเงี้ยค่ะ
ชื่อครับ มันมีปัญหาเรื่องสัตว์น้ำลดลงครับสัตว์น้ำลดลง
อืมค่ะ
และก็รายได้ของพี่น้อง
อืม อืม
ประมงพื้นบ้านก็ลดลงด้วยครับ ก็เลยมีแนวคิดว่าเออเราใช้ประโยชน์อย่างเดียวนั้นมัน
อืม
มันน่าจะไม่ไหวต้อง
ค่ะ
ทำการฟื้นฟูทำงานอนุรักษ์ทำแนวเขตอะไรการใช้ประโยชน์อะไรแบบนี้ครับ
อืม อืม ค่ะ แล้วตอนเริ่มต้นเนี่ย อ่า ตอนอนุรักษ์เลยเนี่ย ใช้เวลานานไหมคะ บอกว่าที่สัตว์น้ำเราหายไปแบบเยอะมาก แล้วพอเราอนุรักษ์แล้วเนี่ย มัน มันกลับมาสภาพดีไหม มันเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
มันเห็นครับ แต่ว่ามันมันไม่มันมองไม่เห็นทีเดียวว่า
อืม
เออมันจะเพิ่มขึ้นทีเดียว
ค่ะ
แต่ว่าเราสังเกตจากการที่เรา
อืม อืม
อ่าจัดสัตว์น้ำ
อืม
อ่าไม่ต้องไปไกล อ่าเราเริ่มจากบริเวณที่เราทำอนุรักษ์ไว้
อ๋อ
แล้วก็เรามีกติกาการใช้ประโยชน์ในบริเวณ
อา ค่ะ
ซังที่เราทำไว้
อือฮึ
ถ้าอย่างเช่นเราจับกับเบ็ดอะไรแบบนี้ลดการจับสัตว์น้ำตัวเล็กๆให้มันมีโอกาสได้โตได้ขยายพันธุ์อะไรแบบนี้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อเราไม่จับตัวเล็กเราจับตัวใหญ่
อา อืม ค่ะ อืม
อ่ารายได้มันก็เพิ่มขึ้น เพราะว่าตัวใหญ่มันก็หนึ่งได้น้ำหนักแล้วก็มันมีราคากว่าอะไรแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ ใช้เวลาเนี่ยนานไหมคะ กว่าจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคนในชุมชนหรือว่าเครือข่ายอนุรักษ์อะค่ะ
ก็หลายปีอยู่ครับอ่าผมจดทะเบียนจดทะเบียนเป็นสมาคมชาวประมงพื้นบ้านเริ่มตั้งแต่ปีห้าแปดครับ
อ๋อหลายปีเลย ค่ะ อะฮะ
ปีห้าแปดแล้วก็ใช้เวลามาตลอดจนถึงปัจจุบันปัจจุบันนะครับซึ่งมันมันก็ยังการที่เปลี่ยนนิสัยของคนในพื้นที่ทั้งหมดนั้นมันไม่ไม่ได้ง่ายอะครับเพราะว่าคนเรามันคิดไม่เหมือนกัน
อืม อืม อือฮึค่ะ เออ
อ่ามันคิดแต่บางคนก็คิดเอาแต่ได้บางคนก็
อืม
คิดถึงความยั่งยืนอะไรนี้แต่ว่า
อืม
เราทำงานกับคนที่ที่คิดเหมือนแล้วก็พยายามดึงพยายามคุยให้คนที่คิดต่างเขาเข้าใจว่าเออสิ่งที่เราทำอ่ะไม่ได้ไม่ได้จบแค่รุ่นเราไงคืออาชีพประมงอ่ะมันไม่ได้จบแค่รุ่นเราแน่นอนครับมันต้องมันต้องต่อถึงลูกถึงหลานอะไรแบบนี้ครับท่องเที่ยวก็เช่นกันนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
เพราะว่าการการท่องเที่ยวคือการขายทรัพยากร
อืม
อ่าใช้ทรัพยากรในพื้นที่เป็นจุดขายให้นักนักเที่ยวเขาประทับใจถ้า
อืม
ทรัพยากรเสื่อมโทรม
เขามาแล้วมาเจออะไรล่ะคะเออ
ถามว่านักท่องเที่ยวมันจะ มามาแล้วมันจะเจออะไรครับ
ค่ะ มันก็เลยค่อยๆปรับมานะคะ แล้วจนมาถึงตั้งแต่ปี
ใช่ครับ
ห้าแปด ปัจจุบันเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนี่ก็หลายปีอยู่เหมือนกันนะคะ
หลายปีครับหลายปีครับผม
ค่ะ การการสร้างเรียกว่า เอ่อ ทัศนคติหรือว่าเปลี่ยนแนวร่วมเนี่ย มันเพิ่มขึ้นมากไหมคะ ในการมาทำงานกับเรา
ก็มีครับก็มีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่า
อืม ค่ะ
<coughs> เรา ไอเราพยายามเน้นไอ้ที่เป็นคนรุ่นใหม่
อา
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่าจริงๆแล้วคนรุ่นใหม่นั้นทางทางอย่างทางหมู่บ้านผมอะครับ
ค่ะ อืม ค่ะๆอืม
มันน้อยมากลงทะเลเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเรียนหนังสือแล้วก็แล้วก็ทำงานข้างนอก
อืม
แต่ว่าส่วนคนที่ทำทำทะเลออกทะเลอย่างพานักท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยแต่เป็นคนคนกลาง
ค่ะ เออ วัยกลางคน
วัยกลางคนขึ้นใช่ครับใช่ใช่
อืม ค่ะ
ก็เอาที่ที่เขาเขาพร้อมแหละครับคนที่อยู่กับในพื้นที่แล้วก็พยายามจะสื่อสารพยายาม
อืม อืม อืม
ให้ความรู้สร้างกิจกรรมร่วมกับเด็กๆอะไรแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ แล้วที่เราได้รับรางวัลมานะคะ เป็นรางวัลรองชนะเลิศเนี่ย เรา ทำไมถึงเราได้รับรางวัลตรงนี้คะ เรามีกระบวนการอะไรในการทำงานที่เขาเห็นคุณค่า แล้วก็ให้รางวัล
อ่า
ค่ะ
เอ่อเรื่องรางวัลนะคิดว่าน่าจะเป็นการ
อืม
อืมจัดขบวนการมากกว่าครับคือการกระจายรายได้อะไรแบบเนี้ยการทำบัญชีที่ที่ชัดเจนอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อา
เอ่อถึงแม้ว่าการทำบัญชีอ่ะของของของชาวบ้านอย่างพวกเราอ่ะครับ
ค่ะอืม
บางทีผู้ตรวจบัญชีอาจจะอาจจะมองแล้วก็งงแต่ว่าพวกเราเองอ่ะก็ทำได้แค่นี้แต่ว่าเราจะเน้นเรื่องความโปร่งใสอะครับความโปร่งใส
อืม อือฮึ อืม อืม
อ่า
ค่ะ
ได้มาเท่าไหร่กระจายไปไหนอะไรแบบนี้ครับ
อา
อ่าเพราะว่ารายได้เราจะเราจะเรียบร้อยในแต่ละทริปเราก็จะกระจายไปอ่าอย่างอย่างในแต่ละทริปสมมติว่าทริปนี้เรามีอ่าเรามีค่าเรือ
ค่ะ ค่ะ อืม
หลังจากเก็บเงินลูกค้ามาแล้วเรามีค่าเรือเราก็จ่ายค่าเรือไปเรามีค่าไกด์ก็จ่ายค่าไกด์ไปเรามีค่าอาหารซึ่งกลุ่มแม่บ้าน
อืม อืม ค่ะ
ที่เป็นสมาชิกของของกลุ่มวิสาหกิจนั่นแหละคือจะเป็นกลุ่มแม่บ้านที่ทำอาหารเราก็จ่ายค่าอาหารไป
อืม อืม
เหลือเท่าไหร่
ค่ะ
อ่าเราก็เข้ากลุ่มอ่าเราก็เข้ากลุ่มไม่บริหารแล้วก็พอสิ้นปีสมมติว่าอ่าปิดหมดหมดหมดช่วงหน้าหน้าทัวร์หน้าไฮเราก็มาประชุมแล้วก็
อา ค่ะ อืม
อ่ารวมรายได้
ค่ะอา
แล้วก็หักอ่าหักค่าใช้จ่าย ทั้งหมดสมมุติว่าปีนี้เราเราเหลืออยู่หมื่นหนึ่งครับ
อืม
สมมุติเราเหลืออยู่หมื่นหนึ่งก็หัก ซะกาตซึ่ง ชุมชนของพวกเราเป็นชุมชนอิสลามครับคือรายได้ทั้งหมดก็หักซะกาตก่อน
ค่ะ
สองจุดห้า เพื่อจ่ายให้กับคนยากไร้
เออ อ๋อ เออมีช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ
อ่าครับ
ใน ในสังคม
ใช่ใช่เพื่อจ่ายก็อันนี้เป็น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 กติกาของเราเลยครับที่ที่วางกติกาไว้
อืม อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็ต้องทำแบบนี้ตลอด
อืม
แล้วก็ มารวมเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ใหม่
อืม
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์ใหม่แล้วก็แบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น
ค่ะ
อ่าไว้เป็นทุนหมุนเวียน
ค่ะ อา
ครับ
ค่ะ อ่า
อ่า แล้วก็
อันนี้ อ่า แล้วเอาไปทำอะไรต่อคะ?
ก็ไว้เป็นทุนหมุนเวียนครับเวลาเราเพราะว่าวิสาหกิจนั้นมันมันมีมันก็มีรายจ่ายอย่างเช่นอุปกรณ์ทรุดโทรมอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าในกลุ่มของเราต้องใช้เรือคายักอะไรแบบเนี้ยครับเวลาพาลูกค้าไปปราสาทอินพันยอดอะไรก็ต้องใช้เรือคายักพายเล่นอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ครับแล้วก็ใช้เวลามีกิจกรรมต่างๆอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็สามสิบเปอร์เซ็นต์ปันปันผลให้กับสมาชิกครับ
อ๋อ มีปันผลให้สมาชิกด้วยที่เหลือปลายปี
อ่า ใช่ครับอีกอีกอ่าอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เข้ากองทุนอนุรักษ์อย่างที่บอกครับเวลาจัดกิจกรรมต่างๆเก็บขยะเอออะไรแบบนี้ครับ
อืม อืม ค่ะ
อ่าก็ก็จะประมาณนั้นครับ
อันนี้ ค่ะ คือที่เมื่อย้อนไปเมื่อสักครู่ที่บอกว่าอะไรคือกระบวนการที่ให้ทำงานกลุ่มเกิดความสำเร็จก็คือหนึ่งก็คน คนที่รวมกลุ่มคนที่มีแนวคิดเดียวกันในการอนุรักษ์นะคะ แล้วก็สองก็คือการทำงานที่โปร่งใส
ครับผม ใช่ครับ
มีอย่างอื่นอีกไหมคะในองค์ประกอบ
อย่างอื่นก็ น่าน่าจะน่าจะไม่มีอะไรมากอะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ทำกันกันแบบนี้ครับคือเราทำงานกันแบบพี่แบบน้องแล้วก็
อืม อืม อืม
แบ่งหน้าที่กันโดย
ค่ะ
แบ่งหน้าที่กันเบ็ดเสร็จว่าเออใครเป็นเวลาลูกค้าติดต่อมาใครจะเป็นคนรับลูกค้าครับ
อืม ค่ะ
อ่า คนรับลูกค้าแล้วก็ก็ ส่งต่อมากับที่คนที่ใครเป็นคนที่จัดการเรื่องเรือว่าวันนี้
อืม
อ่าเป็นคิวของใครอ่าพรุ่งนี้เป็นคิวของใครอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
คือเราเราแบ่งหน้าที่กันกันกันชัดเจนนะครับ
ค่ะ ก็นอกจากมีกระจายรายได้นะ ไปที่คนเรือ ไปที่ไกด์ท้องถิ่น ไปที่กลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะ สามส่วนหลักๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแล้วก็ผล
อืม
พี่น้องที่ที่มีผลพลอยได้ก็คือกลุ่มขายของฝากอะไรต่างๆอะครับตอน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 ลูกค้ากลับขึ้นฝั่งก็หมายถึงว่ามีขนมมีอะไรต่างๆปลาเค็มเอออะไรเออก็อันนี้ถือว่าพี่น้องก็มีรายได้ด้วยพี่น้องในชวนที่ขายของฝากอะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเราอืม
ใช่อาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มครับแต่ว่าก็ก็มีโอกาสได้ได้ได้รับมา
ค่ะ ค่ะ
ส่วนนี้ด้วยครับ
ค่ะ ถามถึงตัวของคุณกำพลเองบ้างนะคะ คุณกำพลเองเนี่ยก็เป็นคนในพื้นที่เลยใช่ไหมคะ แล้ว
ใช่ครับผม
เริ่มต้นเนี่ยเราทำเรื่องของประมงมาโดยตลอดเลยไหมคะ หรือว่ามาเปลี่ยนเป็นการเป็นประธานชุมชนเนี่ยเมื่อปีไหนยังไงคะ
คือจริงๆผมอะอาชีพประมงมาทั้งชีวิตอะครับผมทำประมงมาตั้งแต่ผมผมผมไม่ได้เรียนเยอะอะครับผม
อืม ค่ะ
จบประถมผมก็ทำประมงเลยเพราะว่ามาจากครอบครัวที่ไม่ค่อยจะอ่ามีอะไรจะกินสักเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็ผมก็ทำประมงมาตลอดประมงมาตลอดจน
ค่ะ อืม
จนถึง เหมือนที่ผมบอกครับเมื่อปีห้าแปด
อืม ค่ะ
เมื่อปีห้าแปดพวกเราก็รวมกลุ่มกันจดทะเบียนเป็นสมาคมก่อนครับเป็นจุดสมาคม
ค่ะ
สมาคมชาวประมงพื้นบ้านตำบลปากน้ำ
ค่ะ
เพื่อ จุดประสงค์ก็เพื่อการดูแลจัดการทรัพยากรในพื้นที่ที่เราใช้ประโยชน์นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เพื่อเหตุผลอื่นด้วยเรื่องนโยบายเรื่อง
อืม
เข้าถึงการช่วยเหลือจากภาครัฐอะไรต่างๆครับ
ค่ะตอนนั้นเนี่ยคุณกัมพลนี่เป็นประธานเลยหรือเปล่าคะ
อืม
เป็นตัวแกนนำตัวตั้งตัวตีเลยในการทำไหมคะ
คือตอนตอนที่ตอนที่
เริ่มต้น
เมื่อปีห้าแปดที่ที่เริ่มต้นจดทะเบียนสมาคมอะครับผมเป็นแค่อุปนายกอะครับแต่ว่าจะมีพี่คนหนึ่งเขาเป็นนายกและเขาก็เป็นนายกมาหนึ่งสมัย
อ่า ค่ะ อ๋อก็เป็นรอง อ่า ค่ะ อืม
คือสองปีอะครับและต่อจากนั้นก็เมื่อเมื่อเมื่อเลือกกรรมการบริหารใหม่ก็ก็ผมก็เป็นนายกสมาคมมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ อืม โอ้โห ก็ยาวเลยนะคะ เห็น
ก็อยากพยายามเปลี่ยนหลายครั้งแต่พี่น้องก็ไม่ยอม
ดังนั้นก็ก็ <chuckles> เขาเรียกว่าไว้วางใจนะคะ
<laughs> อยากอยาก
ค่ะ
อยากจะพัก
เออ เอา อยากจะพักแล้วเหรอคะ อืม
อยากจะพักครับแต่ว่าเมื่อ
อืม
พี่น้องยังยังยัง
อืม
ยังให้ทำงานต่อ
ค่ะ
ก็
แล้วเคยแบบท้ออยากที่บอกว่าอยากจะพักนี่เพราะแบบเหนื่อย อ่า มีปัญหาเยอะหรือเปล่าคะ หรือว่า อยากจะส่งไม้ต่อ
คือ
อืม
อยากจะส่งไม้ต่อมากกว่าครับ
อืม
ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยครับเพราะว่ามันมีแรงกดดันเยอะ
อืม อ๋อ
หลายๆเรื่องเพราะว่าเราทำงานแบบนี้ทำงานอนุรักษ์ประมงมันไม่ได้มีแต่ประมงพื้นบ้านมันมีทั้งประมงพาณิชย์มันมีทั้งประมงที่ใช้เครื่องมือแบบทำลายอะไรแบบนี้ครับการที่เราทำงานอนุรักษ์อ่ะมันก็ต้องไป
อืม เออ อืม อืม ค่ะ
ยังไงมันก็ต้องไปสะดุดขามันต้องไปขัดขวางผลประโยชน์คนอื่นด้วยครับแล้วก็เราเป็นชาวบ้านตัวเล็กๆอ่ะส่วนมากอ่ะจะโดน
เอแล้วไป อืม อืม ค่ะ อืม
จะโดน
เขาเรียกว่าข่มขู่อะนะคะ
เออโดนข่มขู่บ่อยแต่ว่า
อืม
อย่างอย่างพวกผมก็ทำงานด้านนโยบายเยอะเหมือนกันนะครับอย่างข้อเสนอต่างๆเพราะว่าผมก็คนหนึ่งที่อยู่ในอยู่ในคณะทำงานของสมาคมสมาพันธ์ชาวประมงพื้นบ้านแห่งประเทศไทยครับ
อืม อ๋อ อืม อ๋อ ค่ะ เรียกเป็นคนขับเคลื่อนกลไกหนึ่งเลย
ใช่ครับ
คนหลักเลย
เออกลไกหนึ่งครับเออใช่ครับเออเรื่องนโยบายต่างๆก็ขึ้นไปยื่นข้อเสนอ
อืม ค่ะ อืม
ทางกระทรวงเกษตรหรือว่าอะไรต่างๆครับโดยเฉพาะเป็นคณะทำงานฟื้นฟู
อืม อา
ของกรมประมงด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะ เออ อ่า อย่างงี้ขอคำถามหนึ่งนะคะ เขากำลังจัดตั้งรัฐบาลใหม่เนี่ย เรามีข้อเสนออะไรไปยังรัฐบาลใหม่ที่ให้มาดูในพื้นที่เรื่องของประมงอะไรไหมคะ
คือก่อนเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งสัก
อืม
สักไม่เกินสิบวันนะครับพวกเราก็ได้ขึ้นไปจัดเวทีที่ที่ม.จุฬาครับที่ม.
อา อ๋อ
จุฬาเรื่องข้อเสนอของประมงพื้นบ้านต่อนักการเมืองและรัฐบาลใหม่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะๆ ค่ะ
ก็รู้สึกว่าจะมีสิบสิบเก้าข้อครับแต่ว่าผมไม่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 ไล่ทั้งหมดนะครับคือเป็นเป็นข้อเสนอของพวกเราสิบเก้าข้อบอกกับนักการเมืองว่าเอออ่า
อืม อาจจะ อา อืม
ประประมงพื้นบ้านประเทศไทยอ่ะมีถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าประมงพาณิชย์อ่ะแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองทั้งหมดอ่ะ
อืม อืม อืมค่ะ อา
ครับ แล้วก็ข้อเสนอของพวกเราก็เน้นๆแล้วอะเราเป็นคล้ายๆว่าประมงพื้นบ้านอ่ะมันไม่ค่อยจะได้รับการเอาใจใส่จากภาครัฐสักเท่าไหร่อะครับ
อือฮึ
ถ้าพูดหยาบๆก็คือเหมือนกับลูกเมียน้อยอะไรแบบเนี้ย
<chuckles> ค่ะ
<laughs> เวลา
ยกตัวอย่าง อย่าง หนึ่ง ข้อได้ไหมคะ ที่แบบหลัก ๆ เลยที่แบบ
อืมอย่างด้านการช่วยเหลืออะไรต่างๆอะครับ
อืม
อ่าชาวประมงพื้นบ้านมีโอกาสน้อยมากเพราะว่าอ่าประมงพาณิชย์ซึ่งเขามีมีฐานะ
ค่ะ อืม อืม
มีร่ำรวยอยู่แล้วแล้วก็เป็นเป็นเป็นประมงแบบอุตสาหกรรมแบบเนี้ยแต่ว่าเขายังได้รับการช่วยเหลือด้าน
ค่ะ อืม อืม
น้ำมัน
อืม
ที่เป็นน้ำมันที่ราคาถูกที่เราเรียกกันน้ำมันเขียวครับ
ราคาถูกอืม อา ค่ะ
แต่ส่วนของประมงพื้นบ้านเราอ่ะยังต้องใช้น้ำมันราคาสามสิบหกสามสิบเจ็ดบาทอยู่ตามปกติครับ
อืม โอ้ อ๋อ
ซึ่ง
ค่ะ
มันมันมันหลายหลายอย่างอะครับที่มัน
อืม
มันมองไม่ค่อยเห็น
นี่แค่ข้อเดียวเนาะ อาค่ะ
ครับผมมันมันหลายข้อครับมันหลาย
ค่ะ อืม อา ค่ะ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเดียว ค่ะ
เอ่อโดยเฉพาะอีกเรื่องหนึ่งที่หนักๆก็คือเรื่องโควต้าสัตว์น้ำอะไรแบบเนี้ย
อืม
เพราะว่าเขาจะมองว่าประมงพื้นบ้านอ่ะ
อืม
มันเป็นมันจับน้อยไงมันจับน้อยทั้งทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ
ค่ะๆ ถ้ารวม
เรือถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันเป็นของประมงพื้นบ้านแต่ได้โควต้ามาแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ยอ่าแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นโควต้าของพาณิชย์ซึ่งเรือพาณิชย์แค่หมื่นกว่าลำเอง
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
ครับผม
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็เป็น สอง ข้อหลักเลยนะคะ ต้องฝากให้รัฐบาลใหม่ช่วยดูแล
<laughs> ครับแต่ว่ามันจะมีข้อเยอะอีกเยอะครับแต่ว่า
เออ บอก สิบเก้า ข้อเลยนะคะ
ผม
อาจจะใช้เวลาไม่หมดนะคะตอนนี้
<laughs> อ่าใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้สุดท้ายอยากจะฝากถึง อ่า คุณผู้ คุณผู้ฟังที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะ อยากจะเชิญชวน อันนี้กลับมาเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนแล้วค่ะ เหมาะไปเที่ยวในช่วงเวลาไหนหรือว่าไปได้หน้าไหนฤดูไหนนะคะ
คือถ้าอยากเที่ยวทะเลอะครับอยากเชิญชวนว่าเอ่อต้องปลายปลายเริ่มเริ่มตั้งแต่ปลายพฤศจิอะครับอืม
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
ปลายพฤศจิธันวามกรากุมภามีนาครับแล้วก็
ค่ะอืม
จนถึงสงกรานต์นะครับอืมหลังสงกรานต์ปีนี้ได้ถึงต้นต้นพฤษภาครับ
ค่ะ อาค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้
เริ่มแล้วนะคะฝนมาแล้ว <chuckles>
ไม่โอเคแล้วครับช่วงนี้ไม่โอเคแล้วทั้งฝนทั้งลมตะวันตกมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ แล้วของกลุ่มมีเพจหรือมี เอ่อ เว็บไซต์อะไรที่เข้าไปดูได้ไหมคะ ที่จะเข้าไปติดต่อ
มีมีมีเพจอยู่ครับอ่าวิสาหกิจท่องเที่ยวโดยชุมชนอ่าวนนท์แต่รู้สึกว่าจะมีน้องเลขาอีกคนดูแลอยู่ครับ
อืม อ๋อ ค่ะ ก็เข้าไปได้เลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ คุณกำพลค่ะ ที่มาพูดคุยกับทางรายการนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ